สวัสดีครับ เอ่อต้อนรับผมด้วยนะครับ ผมจะไปขอนแก่นแล้วครับ จะไปดู ไปศึกษาที่นั่นนะครับ
ค่ะชาวขอนแก่นหนูก็ ถ้าหนูได้ไปขอนแก่นหนูก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ
จากการที่กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดโครงการสานฝันสร้างอนาคตสู่สันติสุขชายแดนใต้ เพื่อคัดเลือกเยาวชนอบรมแนะแนวทางการศึกษาต่อ ตามความชอบและความฝัน เป็น เจ็ด กลุ่มอาชีพ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กีฬาและนันทนาการ นักสื่อสารมวลชน เกษตรกรยุคใหม่ การจัดการธุรกิจท่องเที่ยว อุตสาหกรรมโลจิสติกส์และเมืองอัจฉริยะหลังจากนั้นจะได้เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานตามภูมิภาคต่างๆ อัสฟาน ตามภู จากโรงเรียนบุตานุดีน จังหวัดสงขลา เป็นเยาวชนที่เข้ารับการอบรมโครงการนี้บอกว่าชอบไอทีและสนใจเรื่องราวของไดโนเสาร์ ทราบว่าขอนแก่นเป็นเมืองสมาร์ทซิตี้และมีไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์จึงอยากมาดู
อยากไปศึกษาเรื่องไดโนเสาร์ครับ อยากไปดู แบบกระดูกฟอสซิลอะไรแบบนี้ครับ จะได้ศึกษาแล้วก็มหาวิทยาลัยที่นั่นด้วยครับ อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ อยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ครับ
ความฝันของน้องอัสฟาลนะคะ โตขึ้นอยากเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็อยากจะมาตามรอยไดโนเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ ในส่วนการเตรียมการต้อนรับคณะอาจารย์และเยาวชนจากจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งมีกำหนดการเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมศกนี้ น้องๆจะได้เรียนรู้ความคืบหน้าของเมืองสมาร์ทซิตี้ การเป็นศูนย์กลางการรักษาพยาบาล การเป็นมหานครแห่งระบบราง ขอนแก่นนั้นเป็นเมืองแห่งอนาคตและยังเป็นดินแดนโลกล้านปีเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี พบฟอสซิลและกระดูกไดโนเสาร์ถึง ห้า สายพันธุ์ ขณะนี้จังหวัดขอนแก่นกำลังเสนอขอรับรองเป็นอุทยานธรณีโลกอีกด้วย จึงขอเชิญชวนชาวขอนแก่นมีส่วนร่วมเป็นเจ้าบ้าน ให้การต้อนรับคณะอาจารย์และเยาวชนจากจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อสานฝันและสร้างอนาคตให้น้องๆ สู่สันติสุขชายแดนใต้ด้วยกันนะคะ